ทางเยือนประเทศพม่าอย่างเป็นทางการเป็นเวลา 2 วันของนายลีมยองบัก ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ โดยจากการเข้าหารือกับพลเอกเต็งเส่งประธานาธิบดีพม่า ได้ผลสรุปว่าพม่าจะปล่อยตัวชาวเกาหลีเหนือที่ถูกคุมขังอยู่ในประเทศ เนื่องจากข้ามเขตแดนอย่างผิดกฎหมาย ปฏิเสธความเชื่อมโยงทางด้านนิวเคลียร์กับเกาหลีเหนือ รวมทั้งให้ความร่วมมือกับมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ที่เกี่ยวข้องกับโครงการนิวเคลียร์และขีปนาวุธของเกาหลีเหนือ ข้อตกลงระหว่างพม่ากับเกาหลีเหนือระบุนะคะว่าพม่าซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกตราหน้าจากสหรัฐว่าเป็นส่วนหนึ่งของแกนแห่งความชั่วร้าย หรือกากเดนของทรราช จะเอาตัวออกห่างจากเกาหลีเหนือ และจะเปิดตัวเองสู่โลกด้วยการปฏิรูปประชาธิปไตย พร้อมกันนี้นายลีมยองบักยังได้เสนอขยายความช่วยเหลือและเงินกู้ เพื่อการพัฒนาแก่พม่าริเริ่มโครงการใหม่ๆเพื่อแบ่งปันประสบการณ์ในการพัฒนาเศรษฐกิจของเกาหลีใต้ให้กับพม่าและขยายความร่วมมือด้านการพัฒนาพลังงานและทรัพยากร และการก่อสร้างสาธารณูปโภค ระหว่างทั้งสองประเทศด้วย นอกจากนี้ นายลีมยองบักยังได้เข้าพบกับนางองซานซูจี ผู้นำพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือว่า NLD และผู้นำการเรียกร้องประชาธิปไตยคนสำคัญในพม่าด้วยนะคะ โดยนายลีมยองบักได้ให้สัญญาว่าจะช่วยเหลือให้พม่าเดินหน้าสู่สังคมประชาธิปไตย และสังคมอุตสาหกรรมไปพร้อมๆกัน โดยไม่ต้องสละประชาธิปไตยเพื่อการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมค่ะ การเดินทางเยือนพม่าของนายเลียมยองบักในครั้งนี้นะคะ แสดงให้เห็นถึงความพยายามของเกาหลีใต้ ในการเข้าไปลงทุนในประเทศที่ยังไม่พัฒนา แต่ว่ามีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ และมีศักยภาพในการเติบโต พม่ายังถือเป็นประเทศที่มีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจด้วยค่ะ เนื่องจากเป็นประเทศที่เชื่อมต่อจีนและอินเดีย 2 ตลาดขนาดใหญ่เข้าไว้ด้วยกัน